หลังจากกรณีเอมิราที่ได้ออกมาฟ้องร้องกันไปมากับอดีตสามี ครูไพบูลย์แสงเดือนอาทิ ในเรื่องของข้อหาคดีพรากผู้เยาว์ข้อหาฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร และอุปการะเลี้ยงดูเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้จนบุตรบรรลุนิติภาวะ แต่เมื่อคดีทุกอย่างจบไปแล้ว แต่เหมือนเรื่องราวดอนมาจะยังไม่ยอมจบ เพราะล่าสุดฝั่งเอมิรากลับมาโพสต์ฟาดครูไพบูลย์อีกครั้ง ไม่ทน เอมิราเปิดคำให้การในศาลแฉพฤติกรรมอดีตสามีและเมียใหม่ เอมิราทิ้งบอมลั่นถึงอดีตสามีอีกยก ขอไม่ทนหลังเมียใหม่ตีลูกเมียเก่า เอมิราโพสต์คลิปลูกชายถามได้อยู่กับแม่ไหม หลังศาลตัดสินคดี เอมิราฟาดครูไพบูลย์ไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดู ล่าสุดเอมิราได้ออกมาแชร์ข้อความในเฟซบุ๊กของทนายที่เคยช่วยทำคดีให้เธอ โดยมีข้อความว่า ลิซ่าไม่มาแน่ๆ แต่หมายตั้งและยึดทรัพย์ขายทอดตลาดไปถึงบ้านแน่ๆ เป็นพ่อคนแต่ความรับผิดชอบไม่มี คนแบบนี้ไม่ต้องมีที่ยืน ไม่แน่ชัดว่าข้อความนี้อาจจะสื่อถึงครูไพบูลย์หรือไม่ แต่ทางด้านเอมิราได้แชร์ข้อความดังกล่าวของทนายพร้อมระบุข้อความแบบฟาดแรงว่า คดีถึงที่สุดแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านมา สี่ เดือนแล้ว ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรยังไม่จ่ายสักบาทเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทมันมากไปหรือยังไงให้มาก็เป็นเงินเก็บลูกทั้งนั้น สั่งเกิดมาเป็นพ่อคนเนาะคิดบ่ได้คักแหน่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความรับผิดชอบไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันเลยเกิดมาเสียชาติ